ขอขอบคุณร้าน อเลอเต้ เทเบิลท็อปเกม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับ
ยังไม่เคย
อ่ะให้เพชรเลือก
เอ้ย ต้องตัดปะ
แล้วแต่อยากตัดก็ตัด
ความเป็นธรรม
ให้เพชรเลือกจะเริ่มก่อนหรือหลัง
พอยก่อนก็ได้อะ
เริ่มหลังไปเถอะมึง
แต่ว่าเขาพิมพ์มาไงของ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ของของวันพีชนี่
ก็ตะกี้ให้เลือกดีๆแล้วนะไม่เอา
ของวันพีช
เหมือนควิกชิลกำลังเรียกหา
อันนี้ฟอนต์ที่แนะนำ
อืมได้อะ
ที่มาใหม่
อีกแล้วเหรอ
ใช่จั่วหนึ่งจั่วไลท์
ไม่รู้เหมือนกัน
สุเทพ
บางทีก็พิมพ์มาตอนผมไม่อยู่แล้วก็ไม่บอกอะไรผมอะไรเงี้ย
พันเทิร์น
เป็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเริ่มหลังอ่ะ
เพชร
อ๋อควิกควิก
จั่ว
ก็จั่วก่อนแล้วค่อยหยิบไง
ก็
วีอันนี้มาลงโซชาร์จ
เย่
อีกอ่ะ
เทคเหมือนดีแต่ผมไม่เคยเอามันลงแวนเลยถือไว้ก่อน
ตบโต๊ะก่อน
เทคเทคเลียมันเก่งกว่า
ปั๊มโซ่ไง
ไม่ไม่ไม่กีระยะกูไม่ต่างกันนะ
แปดพัน
ปล่อยครับ
คี
โอ้ยเจ็บ อ่ะรอหนึ่ง
ออเดอร์เซิร์ฟเซิร์ฟ ผ่านจ้า
เข้า turn จั่วครับ
โอ้โหมาแล้วเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย
สุดยอดอัศวินเบอร์แมนครับ เทค ทิ้งมือหนึ่งใบ หาเกเรตเบล พลังเท่าไหร่ครับ
แปดพัน
แปดพันมึงโดน
เฮนชิน
เออเชียว
เทคบอลเอเซลจากมือครับ ถอดคลิป ซูพิเลียไลท์แอ็กเซลจวน
ได้ได้เฮนชิน
อ่ะ ลงใบนี้
อ๋อไม่เว้ย
ลงมาขู่
อย่างว่า
อ๋อทำต่อนี่มัน
เทคเลเวนแฮร์ครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งแวร์เป็นบอลเอเซล กระโดดจากมือ ลงมาไลท์
ได้ได้เฮนชิน
เกรดสามก็เยอะเว้ย
จั่วหนึ่ง
ใส่เกียร์สามเยอะอะไรเงี้ย
แล้วก็เทค เทคเบนิอุสครับเมื่อแวนเกตสาม
จริงๆกูก็ไม่น่าว่าเขานะ
หรือสูงกว่าลงสนาม เด้งเข้าโซจั่วหนึ่ง คอมือหนึ่งใบลงเรีย จั่วครับ คอมือหนึ่งใบลงเรีย คอเป็นวีเวียน เทควีเวียนครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซหนึ่ง ลำไปเรื่อยๆ
รำคาญด้วย
อืม
เปิดสามครับ คอหนึ่งใบ
โอ้โหมันจะป๊อกอะไรขนาดนั้น
อุ้ยเลยอะ
คอเป็นดินเดนละกัน ใช้เทคดินเดนครับ ถอดโซหนึ่ง เลือกหงายแดมครับ
เหมือนคนมีดวงคนมีกรรมมาสู้กัน
<laughs> ส่วนคนนี้ลงธรรมดาไม่ใช่เทคครับ
นะไปนะไปต่อให้สุดเลยอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวกูปั๊มพลังตัวนี้ได้นี่หว่าอย่างนี้ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งบวกหมื่นห้าบวกคีห้ามเซนติเนลครับ
รีบวะเนี่ย
รีบอยากใช้ อยากโชว์ อยากโชว์
อ๋อ
เข้ามาเลย
สองคีนะ
แล้วไงอ่ะ
ฮิวครับ ฟื้นฟูหนึ่ง damage
แม่งออกคิวสวน
ตาสิบแปด
อืม
คิวคิวให้ใคร
อุ้ยแม่เหรอ
กำลังจะเลือกนี่แหละแล้วเขาบอกพาวเวนก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ก็หักกันไปแหละ
เขายืนสิบแปด ไอเลนนี้
น้องกระตุน
เออเลนนี้ไม่ได้บวกพลังจะเป็นสิบนี่สิบหกนี่เก้าพันนี่สิบสองสิบเจ็ดไอนี่สิบแปด
ไอ้อันนี้ลงมาบวกพลังไม่ใช่เหรออ๋อไม่ได้บวกใช่ไหม
ไม่บวกไม่บวกไม่ได้ไม่ได้จ่ายบาส
ไม่ต้องบาส
อ๋อโอเคโอเค
นี่หยุดหมดเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราตีต่อได้เลนหนึ่งเอาให้เกเรต แปดแปดสิบหกยี่สิบหกครับ
นั่นแหละมีประโยชน์แล้วล่ะไอ้นั่น
ไปเลยเกเรตเบล
เดี๋ยวนะ
ที่เหลือไม่เข้าอะ
โอเคโอเคโอเค
หรือว่าแกล้งตีหลอกให้มันกาดีวะ
อย่า
ผ่าน
ตัว อืมอย่างนี้แล้วกัน
อืม
อีเจนี่มา
แว่นแว่น
คนที่เรารัก
แต่เจมันได้เป้าเดียวไง
อือฮึ
มือเท่าไหร่นะ ห้าปะ
ห้าใบ
มือห้าใบ
เล่นเขาไปเยอะตอบดีๆก่อนตอบกวนตีนเดี๋ยวโดนหนักกว่าเดิม
อืม
สิบเจ็ดแล้วกัน
หนึ่งแดมครับพลัง
เอ้ยนี่ตีเสร็จบัตรเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้ แวนไม่ใช่สาม
อ๋ออ๋ออันนี้ก็ไม่ได้กูลงมาทำไมวะเนี่ย
แวนไม่ใช่ยูเรนัส
อ้าว
กูลงมาทำไม
อ้าวหยุดหมดเลย
เออ
ลงมาให้โดนตี
เลี้ยวทั้งนั้น
<laughs> ใช้แล้วทิ้งทุกตัวอยากได้ตัวไหนเอาไปเลย
เออ
เข้าเธอละจั่วครับ
เล่นยากวะทีดีอ่ะ
นู่นนู่นดูดูดูสีหน้าของคนที่โดนทีดี
<laughs> เราเป็นคนมีกรรมพี่เอ
นี่นี่ผมแพ้ผมแพ้แต่เขาชนะนะแต่แต่ฝั่งนี้สับใจมาก
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเรามันไม่ดี
ลงไม่ใช้เทคครับ
ความสามารถของการเอาทีดีไล่บี้คนอื่นกันละ
ลง
แม่งโคตรเครียดเลย
แวนตีครับสองขี เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งสองขีห้ามเซนติเนลด้วยสองหมื่นเจ็ด
เนี่ยเหนื่อยตัวนี่แหละ
เหนื่อยใจ
เข้ามาเลย
หนึ่ง
เธอน่าเจอกัน
โอ้
<laughs>
โอเคเจอ
ร้อย
เชดเด
กัน
อีกสองเทิร์นเจอกัน
ย์ อีกต้องเจอกัน เอ้ยอย่างน้อยวาคิเลียนก็ล่วงไปแล้ว โอเคไม่เจอทีสิบสองครับ แวน สาวแวนอย่างเดียวแล้วนาทีนี้ เจอทีค่อยเลี้ยว
อืมเท่าไหร่นะสิบสองเหรอ
สิบสองสิบสองสิบสอง
ขอห้าเองวะ
คิดกันคิดกัน
ไม่ให้ก็อย่าให้ งอที่ไหน
อ่ะเสร็จทิ้งไปก่อน
แหมเจแวนไปกะไปกะไปไวเลย
สิบสี่ นี่ขนาดไม่หันไปตีเลยเนี่ย
ค่าเงินเท่าไหร่สิบกว่าใช่ไหม
เก้าแปดสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบหก
ขอหมื่นหมื่นเท้าก็ห้าพัน
ก็มีห้าพันหมื่นหมื่น
ปล่อยก่อน
อืมโอเค
พาวฮิวหนึ่ง
กูไม่ตีต่อก็ได้ผ่าน
โอ้ยเด็กไม่รักว่ะ
นี่
โอ้ยเทพสุดๆไปเลย
โอ้ย เจ็บ กูบอกเลยว่าเจ็บ
มาก
ออกอย่างนี้
เออว่ะผมไม่เคยไล่หานี่เลยนะต่อให้มันอยู่ในมือตอนแรกก็ตามที
ยูเรนัสก็ขึ้นอยู่ดีไหม
สกิลเปิดท็อปสอง
ใช่ยังไงก็ขึ้นอยู่ดี
มึงไล่ไปวัลคีเรียนได้กับเฮียแล้ว
<laughs>
ไอเฮียอยู่ๆแวนยืนเจ็ดหมื่นเงี้ยพ่อ
เขาระบุไว้แล้ว อยู่อยู่ที่อื่นนอกจากแดนลาไม่ได้
ไปท็อป ยัสโซ
ไล่ก็ไม่ได้เขาบอกแล้ว
เทคเมื่อตีไหมฮะพี่
อืมอืมทั้งคู่เลย
อ๋อตอนนั้นนี่ตีห้าพันใช่ถูกแล้ว แล้วก็ตี
มันตีไหนก็ได้ใช่ปะไม่โจมตีถ้าเป็นการไม่นี้
อืม
ถ้าเป็นกาเป็นอะไรนะ
อะไรก็ได้เลย ถ้าเวลแกะไปเกรดสาม
โอเค
ถ้ามันการอีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าก็จะบวกห้าพันแต่มันตีอะไรก็ได้
โอเค นึกว่าต้องเป็นผู้ขับขาน
โอ้ยาเลยนะ มันอยู่ในเด็กมีฮิมิโกะด้วยพี่
อ่ะ
อ๋อมาถึงวาร์ปมาก่อนสินะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามตีข้ามก่อน
ปล่อยไปเลย
อันนี้บวกห้าพันห้าพัน
ใช้แล้วทิ้ง
เป็น ขอคิดก่อน
ตีแวนเทคก็เกิดแต่อย่างอื่นเทคไม่มี
อืม ยี่แปด
ปล่อย
เออเทคไม่ตีเคาน์เตอร์บาร์
ตีแวนพี่
เอาต้องตีแวนเหรอ โจมตีแวนการ์ด
เอาไง
เอ
ตีแวนหรือข้าง
อ
เอาแล้ว คิดหนักเลย
ข้างก็อยากได้
มือ
แวนก็
ข้างก็อยาก
ก็อยาก
อยากตี
ได้
ได้
เทคก็อยากได้
<laughs>
ยี่แปดตีข้างข้างนี้
ข้างอยู่ดีปล่อย
อืม ช่วยได้
คิ้ว
ไอ้เหี้ยเด็กไม่รักว่ะผ่านผ่านผ่าน ป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋า
เข้าเทเลโจครับ ไร้กลับเป็นบอลยาเซลครับ
โอ้ บาสหมดก็
ปั๊มรอบเอา
เอารอบตี
จัวหนึ่งเชเด้
เทพจริง
หรือว่าเด็กเรามันบิดวะ
เออเดี๋ยว เทคใบนี้ เบนิอุสยัสโซ จัวหนึ่ง คอมือหนึ่งใบ ไอชิบหาย
ๆ ฉันเลือกเจ้า
ไอ้นี่แม่งเก่งทั้ง standard ทั้งพรีเมียมนะเก่ง
อะไรนะ
อะไร
ของโก
อือฮึ
standard หรือพรีเมียมแม่งเก่งหมด
เรียกได้แค่นี้
มันก็ตีได้หมด
ไม่มันมันอะไรนะมัน มันรับ
เพชรไม่รู้ว่าพรีเมียมเขาเล่นกันไงอ่ะ
มันไม่รับ stride ใช่ไหม
ก็เหมือน
จำไรก็ได้
กำไรเสี่ยว
อ่ะลงไปเล่นก่อนแล้วกัน
อืม
ไม่มีตัวเล่น เจอเข้าครับ สิบสอง ไม่มีตัวบูท
แค่เจอเข้า อ๋อเราเป็น Excel เป็นฟอนต์นี่
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
อยากยืนเจ็ดหมื่นจุงเบย
เจอเขาเหรอ
เจอเข้า
ดูเขาน่าจะดีอากาศหมื่นหนึ่งยี่สิบสาม
อ่า
กี่ลูกนะ
สองได
สองใจ
สองไหนมาเลยจ้า
ไม่เข้า
อันนี้เท่าไหร่นะสิบสองปะ
โอ้มันยืนหมื่นด้วยสิบสอง
อันนี้ยืมไปสามอันนี้เท่าไหร่
แปดห้าสิบสาม
สิบสามอืม
อ้าว
ก็ได้ค่านะจ๊ะ
ไหนๆก็เตือนละเลี้ยวไป
เลี้ยวไปเลย
สิบสามแวน
ชนเฉย
ไม่ให้แดมก็เล่นหากินอย่างนี้ไปก่อน
อืม
ควิกชิลเชดเด้อาแวน สิบเจ็ด
สองหมื่นเนาะ
อืมให้หมื่นห้าก็ได้ไง
ไม่ไม่ไม่ ผ่านยังผ่านเลยเนาะลุกละเทิร์นตัว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว แวนลุกขึ้นมาตีก็เฮียแล้ว
อ้าวอยู่ในนัดครู
ใครอ่ะ
ไม่มาว่ะ
เปิดสอง
โอ้ทรมานเหลือเกินทรมานทรกรรมยิ่งนะ
เออ
สุดๆ แปะ เทคง่าย
มือเขามันน้อยแปลกๆ
เอ่อ ยี่สิบสาม
ปล่อยครับใช้แล้วทิ้ง ไม่ให้แดมก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส
ให้ไปถึงตายไม่
ไม่ให้ก็อย่าให้อ่ะพูดเลย เราก็เดินกระโซกเข้าไปเรื่อยๆ
เออยี่สิบแปดตี ยี่สิบแปดตีนี้
ปล่อยครับ
คุณพ่อ
ไดโคตรน่ารัก
คุณพ่อมาแล้วแต่จะตายแล้วเหมือนกัน
มาละ พ่อหนุ่มผิวเข้มคนนั้น
พ่อลองมาเถอะนะ จะกดปุ่มยอมแพ้แล้วนะ
อยู่ไกลไปหน่อย เสียเวลาเดินทาง
นี่ไงอยู่นอกโลกไง
รถไฟฟ้าก็มีสมัยเนี้ย
อ่ะ Excel
รอเกตหนึ่งเปิดท็อปห้าหาของอะ
ปั๊มเอาปั๊มเอารัวๆเลย ช่อง
อันนี้เทคไม่เกิดใช่ไหมไม่มีบัตร
ไม่มีบาร์
ไม่มีบัตรไม่มีบัตร
แต่มีจำนวน
อ่ะลงเบอร์แมนครับ
หาต่างกันไหมหาต่างกันไหม
ลงเบอร์แมนครับเทคทิ้งมือหนึ่งใบอาเกเรเบล
แต่มีบัตรมันโดดได้ได้รัวกว่าวะเอ้ยคนละตัว
ไม่โดดแล้วตีสดอย่างเดียวเลยจังหวะนี้
ลุ้นฟอนต์อะไรอ่ะ
ก็มันตีไม่เข้า อ่ะชนเลย
ใช่จ้า
ยี่สิบ
ยี่สิบถ้วน
ไม่มีเทคด้วยยี่สิบล้วนๆไม่มีเทคไม่มีโดดไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้น
ไม่มีคี
มีไดเช็ค
มีแต่ได
กับดาเมจ
ยี่สิบ
เดินชนเออเดินชนเฉยๆเลยไม่มีไม่มีลูกเล่นอะไรแล้ว
กาดเสร็จ
โอ้ตีต่อไม่ได้
ได
ได้เลยอ่าอันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบแปด ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
สองสาม เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ
นับใหม่
สองหมื่น
แปด
ยี่สิบแปด
สามสาม
สามสิบสาม
สามสามกิโลนะ
สองได
เข้ามาเลยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขีเอาวะ
แต่ฝั่งไหนก่อน
คิติคอนทิกเกอร์ ให้ดินเด่น
โอ้โห
ข้างนี้มันเข้าหมดเลยใช่ไหมนี่เท่าไหร่สิบสามนี่ก็
เข้า สิบสามสิบสี่
อีกระต่ายอะกระต่ายเท่าไหร่มาเลย
สิบสองยี่สิบสอง
มาเลยจ้า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบแปด
สิบสาม
ปล่อยไปหนึ่ง
โดน สิบสี่ น่ารักน่ารัก
สี่
ห้าพันเท่านั้น
ใช่มันต้องห้าพันเท่านั้น อืม
ผ่าน
คิดถึงควิกคิว
<laughs>
ผมปาผมเป็น
ไลท์
เอ
ผมรีบปาเล่นไปตั้งแต่ต้นเกมว่าเป็นผมผมแบบเออช่างมันเถอะ
ฟอร์ เมื่อลงใช่ไหมโซสอง
เชดเด้เขามาแล้วหลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน
คำถามคือทันหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้
พินาศว่ะ
ต้องปั๊มอีกสองใบอ่ะ
มือก็แทบจะไม่เหลือให้เล่นแล้วนะ
ไอหัวเหม่งช่วยได้เนี่ย
นี่ไง บัตรหนึ่ง
แล้วก็ต้องจวดได้ตัวเองด้วยอีกหนึ่งใบเทพ
ไอ้นั่นไม่ได้เหรอไอ้เกณฑ์หนึ่งนั่นน่ะ
อะไรนะ
ไอ้เกณฑ์หนึ่งฝั่งขวาเออ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีปั๊มฟอสเหรอ
มาบูท
มันต้องบูทเราต้องตีฮิตปะ
อ๋อ
ไม่ฮิตแค่บูท
อ๋อไม่ฮิต ยาโซ
จัวหนึ่งฟอสหนึ่ง
จั่วฟอส
ขาดอีก
สี
ทันไหม่
ใบหนึ่ง มีไหมหัวเหม่งอีกใบหนึ่ง
ไม่เอาอีเอาอีมีผมกัน ขาดใบหนึ่ง
ตีข้างไหมครับ
<laughs>
กูดูทรงแล้วต้องเลาะข้างกูแน่ๆเลย
นาทีนี้หมดแล้ว
ต้องตีแปะข้างว่ะ
เนี่ยคุณพ่ออีกใบหนึ่งก็ได้นะได้กิฟต์อีกใบหนึ่งลงมาลงเรือได้
<laughs> พ่อไม่รัก
ว่าไม่มี ถ้ามีน่าจะลงแล้ว ไม่น่ารอหรอก
ถ้าไอช่องหลังแวนมันมีเลียอยู่แล้วเปิดแดนดาราจะเป็นยังไง
ก็ตาย
ตาย
หายไปเลยฮะ
หายสลาย
โดนสูบไป
อืมเดี๋ยวก่อนนะขอคิดกัน
เพราะแดนดารามันบอกว่าไม่ให้อยู่ให้อยู่ได้คนที่ติดชื่อ
อืม
เทพเทพอะไรนะ
เทพใดแดนไกล
ต้องตีแวนใช่ไหมตัวเนี้ย อ๋อโจมตี
ติดเทพดาราเฉย
อันนี้ตีอะไรก็ได้ใช่ปะ
ขอเป็นเกรดสามติดไง
ๆตีแหวน เขาเออใช่ขอเกรดสามติดชื่อ
อ๋อเหรออ่ะ
ตีใครก็ได้อะ
ตีแหวน
จะตีจะตีแล้วเอาฟอสเนี่ย
ใช่ไหม ไม่นะโจมตีใช่ตีใครก็ได้แต่ว่าแวนต้องเป็นนี่
ใช่ใช่
แวนต้องเป็นยูเรนัสอะตอนนี้
ใช่ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวก็อยู่ในนัดไป
ก็จะตีเป็นสิบเจ็ดใช่ไหม
อืมตีใครอะ
นะเทคเมื่อตี
ไอ้เหี้ยตีเริ่มตีตัวรักกูละเดี๋ยวนะ
บัตได้ฟอร์ส ถูกไหม
ใช่
อ่ะขอเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน
ได้ฟอร์สเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือเมื่อบูทบัตแล้วก็โซบัส
ติดไหมตีใครบูท
บูทไง
เมื่อบูทไงบัสโซบัส
ใช่ก็บูทไง
แล้วไงต่อ ได้ฟอร์สอีกเหรอ
ได้ฟอร์สอีก
แล้วก็ไงแดม
แล้วก็ไงนะ
ถ้าแวนเป็นอีนี่
ใช่ถ้าแบบนี้
เชเด้
กำไรเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะกาดแล้วเหรอ
กัดกัดแล้ว
โอเค
เป็นเทคเป็นคอน
ก็จะเป็น
เก็บไว้ตัวหนึ่ง
สี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดหมื่นสาม
คิดว่าเขากาดไหม ขนาดนั้นนะ
<laughs>
เอาไงอะ
นะที่เทคมันเป็นคอนแดนดาราเปิดหลังแวน
ตีใครอะ
เปิดได้เลยเหรอ
เทคมันเป็นคอนทานิว
เปิดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่
อ่าแล้วไงต่อเจ็ดหมื่นสามไปก่อนนะ
โดนโดนกักแดมนี้ไปไม่ถูกเลย
ตีข้าง
ปล่อยเลย ตีแรงขนาดนั้นไม่เก็บไว้แล้ว
หิว
ไอ้เชีย
โอเคมา
เฮ้ย
ชัยชนะหลุด
จัง
พ่อพ่อมาแล้ว
ลอยอ่ะ
จังหวะสวยจังหวะสวยจังหวะ
<laughs> ถ้ารอด
ผ่านจ้า
ชัยชนะหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา
โผล่มาวัลคีริออนไดห้านี่กว่าเลย
ไอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ลงวันเดอร์ครับเทควันเดอร์เมื่อลงสนามลากมือหนึ่งใบลงมา
อืม
โดนแผลเราก็ต้องรอดให้ได้เนี่ยแหละ
แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มีเทคแค่นี้วิ่งเลย ทำได้แค่นี้ก็เล่นแค่นี้
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบทวน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแค่ยี่สิบเพียวๆ
สองได้
อืม
ไม่เอาดีกว่าอยากชนะไม่เอาดีกว่าอยากชนะอยากชนะ
เสี่ยงไหมไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ดินเด่น
ปั่นแรงขนาดนี้เหรอวะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
วันเดอร์มาแต่ไกลเลยทีเดียว
อ่ะดินเดนตี
เท่าไหร่จ้า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสองทีอีที่เหลือ อันนี้
สิบสี่สิบสามสิบสี่
ก็จะหายใบอยู่ดีอะ
เข้าทุกใบปะ
เอ้ยสิบสี่สิบสามสิบสาม
กาดอีนี่
อ่ะ
ไก่นี่แล้วก็ต้องลุ้นให้ได้ทิกหนึ่งถึงรอดไม่ก็ลุ้นฮิวไป
ใช่อ่ายี่สิบสองใช่ปะ
อืม
ขอหมื่น
โอเคอ่ะ
ใจใหญ่
สิบสี่
เออ
โอ
นี่ไง้
ว่ะ
ย
เออว่ะ
ของดอด้วยประเด็น
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบตีข้าง
อ๋อโอเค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 
ปล่อยแล้วนาทีนี้ไม่สนใจใครแล้ว
มันสนใจแล้ว
อ่ะให้
ไม่เหลี่ยมด้วยไม่เหลี่ยมด้วยอาพาน
เพื่อนเป็นภาระแล้วตอนนี้
ไม่ต้องแล้วตอนเนี้ย
อ่ะมาละได้เปิดแล้วแดนดาลงดาราเนี่ย
กว่าจะได้ใช้
ได้เปิดเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ลง
เย
ก็เปิดห้า
้ กว่าจะได้ใช้ทรมานทรกรรมเหลือเกิน
มีไหม
สามได้
สามได
สามด้วยอู้
ไม่มี
ที่เหลือสลับปะ
สลับ
สอนให้หน่อยฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน ได้สามได้ว่ะ
เป็นแค่เทพยักษ์ยังไม่ใช่เทพใด
เป็นแค่เคลแท้
อันนี้บูทใครก็ได้ถูกไหมตัดไหมจ้า
วุ้ใครก็ได้ใช่
ไม่ตัดครับ ขี้เกียจเอื้อมมือไป
มือเท่าไหร่นะเยอะชิบหาย
มือ แปด
มือแปด
โถมเว้ย
ไปเลยเทพไดแดนไกล ไปไกล
อืม
อยากตีแว้นยังครับ
ๆ
มือตั้งแปดใบเลยเหรอ
อ่ะเจ็ดใบก็ได้
สิบหกแสนไปก่อน
อ่ะปล่อย
เทคไม่ใช้
นึกว่าจะการนะสิ
ไม่เทคบูทต้องบูทบูทเมื่อบูทเหรอ
ใช่ครับผม
บาโซบาส
คิดแวน
บาโซบาสฟอร์ส
แวน
มันก็ต้องแวน
แล้วก็ไงกัน
ก็ไงเนี่ย จะบาสเพื่ออะไรวะ
มาเอาโซออกไง
มันให้ใครก็ได้ตอนแรกอะแต่ว่าให้ตัวนี้มันจะได้ไงแดมคืน
อ่ะ ไอไอยักษ์ก่อนหรือจะแวนก่อนว่ามา
หรือจะอีนี่ก่อนดีกำลังคิดอยู่เนี่ย
หนักทั้งคู่
ให้มันอมทิกเล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม ก็ว่างั้น
ดูมือก่อนว่าพอไหม
อันนี้เมื่อตีแวนการ์ดใช่ไหมบัตรได้มือเลย แต่ปั๊มมือก่อนดีกว่า
อ๋อถ้าเหยียบเส้นสามก็มีโอกาสตาย
สิบสามปอแปะขอห้าพัน
สกิล
กล้าตีแวนไหมเอางี้ดีกว่า
เอาเมื่อตี บัส
เมื่อกี้เขาตีไปแล้ว
เปิดสอง
ไม่หมายถึงกล้าเอาแวนชนแวนหรือยัง
แล้วก็มือหนึ่งใบยัดโซ
หรือว่าจะชนข้างเหมือนเดิม
มือหนึ่งใบยัดโซ
เอเทรอนตีข้างเจ็ดหมื่น
เชียเด
กำหมัด้มาเลย
มือยัดโซ
คนดูกำหมัดกันหมดเลย
เท่าไหร่วะเนี่ย
นับดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหมื่นสาม
ปล่อย
<laughs> ดอพลังใคร
หลังใคร
มันต้องข้างหลังนั่นแหละ <laughs> มันต้องข้างหลังนั่นแหละ
<laughs> อาจัวก่อนอีกทีนึง
เพราะมันตีไปหมดแล้ว
เชเด
เคฮิวด้วยพลังหลังอยู่แล้ว
ให้หิวบ้างเถอะ
<laughs> ให้ฮิวบ้างเถอะ
อ่าหนึ่งแดม
ตัวเล่นไปละหนึ่ง
ไม่เป็นไรได้อยู่
เก้าหมื่น
สามได้
เก้าเก้าหมื่นสามได
เก้าหมื่นสามได้
พีจี
มึงหยุดเลย
นะ
มึงหยุดเลย ได้แล้วเข้าโซให้หมดนะครับโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
เลิกเลิก
เจ็บเจ็บสัสสัส
อันนี้ไปไหนนะตาย
ตาย
ตาย
โอเคหมดแล้วเกรดห้าหมดแล้วจ้า
เอ อ
พี่นาฏ
โอเคครับ stand ขึ้นมาครับ วันเดอร์ ไว้ไลละ
ฉันคงไม่เหมาะกับเจเนแล้วหรอ
Counter Blast หนึ่ง อ่ะตีมีสองคี
ไม่เอาพลัง
เออแล้วห้าม sentinel ด้วยประเด็น
ห้าม sentinel ด้วย
เท่าไหร่นะ
เออสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นห้า
ว้าว สามหมื่นห้า
ว้าว
<laughs> รอจังหวะนี้อยู่นานแล้ว
ว้าวเลย
สามสาม
ว้าว
สามสาม สี่หมื่นแปดกิโลนะสองวะ
สามสามสี่สามสี่แปดสี่แปดต่อสามห้าสองได้
ลูกเดียวสองไหนใช่ไหม
ส่งได้แล้ว
มาเลยจ้า
ชืบ ไม่ออก
เล่นไม่คุ้มเลยว่ะ ตัวผู้หญิง
อ่าฮะสิบสองข้าง
มันบูตตีใครก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ขับขามันจะได้หงายแดมเฉย
สิบสองข้าง อ่ะ สิบสี่แวน <laughs> ลูกปอแปะ
ห้าพันทวนเท่านั้น
ไม่ให้ก็ได้นะไม่งอ
ถ้าได้ trig ก็หยุดเลยปะ
ก็ใช่
อ่ะ
ต้องได้หิว
เออได้ trig ว่าแล้วก็ดีฮิวด้วย
โอ้ยฆ่าไม่ตายสักที
ฮิวหมดแล้วว่ะผ่านยัง
ผ่าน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 
แต่เพชรมันก็ไม่มีเกียรติห้าแล้วไงล่ะ
เออเรียนมันสิ
แต่แวนตัวแม่งโคตรใหญ่เลยนะเว้ย
เออ
กูกูยืนรับแวนได้อีกไม่กี่ทีแล้วนะเว้ยตัวแม่งโคตรใหญ่เลย
เหรอ
พีจีพีจีไม่ขึ้นเลิกคุยเลยนะ
skill โซสาม
เย็ดเย็ดสวัสดิ์สาวมาว่ะโคตรคุ้มอ่ะเนี่ย
หนึ่งสอง เอาเกตห้ามันว่ะ โอ้น่าเวทนา
เปิด top call ตามจำนวน
เฮ้ยเดี๋ยวถ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบเปิด
rear guard
top แปดใบแล้วก็แปะวางแปะ
ชิบหายแล้ว
หมดกองตาย
ชิบหายแล้วเกมจะพลิกกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
หมดเลยเหรอ
ให้
ก็คุ้มอยู่นะยิ่ง late game
มันต้อง เปิดก่อนใช่ป่ะ
เปิดก่อนแล้วก็ทับแล้วก็วางทับตามใจชอบได้เลย
หนึ่ง สองสาม
ได้ก็ดีมาจังหวะแบบนี้ก็ดี
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ว้าว อุ้ยเกรดห้าหมดแต่
เกมพลิกเฉย
เราจะ เราจะรอดหรือเปล่าถ้าเขาเอาเรียตีก่อนเราจะพีหน้าก็ได้นะ นั่นน่ะสิ
กูพูดได้คำเดียวว่าชิบหายแล้ว
พีหน้า วางเลยเจ้า
แต่มันไม่ได้บอกต้องวางซ้ำป่ะ
มันวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนี่
มันต้องวาง ตำแหน่งไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
วางตรงไหนก็ได้ที่มีเรียอยู่แต่อันเนี้ยห้ามวางเพราะมันไม่มีเรียใช่วาง
อ๋อให้วาง บังคับวางทับโอเค
วางทับ
จะได้เลือกว่าไอ้นี่ตัวไหนอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้ประกาศเขาบอกต้องขออภัยในความไม่สะดวก ต้องขออภัยในความไม่สะดวก แล้วก็เทค auto ก็จะไม่เกิด ไม่เหมือนเขาได้ของดียังไงวะ
<laughs> ถ้ามันเป็นต้นเกมโคตรดีอันเนี้ย
ใช่ไง
ผมถึงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ใส่ได้เดี๋ยว late game ก็ใส่ได้แล้วแต่ชอบเลยเนี่ย
กะว่าจะรีด trigger เขาให้หมด
เออ
นี่ไงบอร์ดเขาโคตรสูง
แม่งรีดได้ของดีว่ะ
เนี่ยจะบอกว่าถ้าทรงนี้นะ ยอมเอาไว้เลย <laughs> ตกสักแรมหนึ่งอะจบเลิกเลย
มือเหลือเท่าไหร่นะห้าหรือหกนะ
ฮะ
มือห้าหรือหกนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเด็กอะ
<laughs> ทำไมอยู่ๆก็ขิงวะ
ไม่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 ขิงหมายถึงแบบเด็กเราก็
จะหมดแล้วเหมือนกัน
บอบบางเหมือนกันนะ
เจอสองใบกูหน่อย
ขอขอขออีกด้านนะจ๊ะหนึ่งใบ
ไม่ให้
ลงมาอีกตัวนึงลงมาอีกตัวหนึ่ง
ทำไมตัวหนึ่งก็เกมเลยนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีจริงอะตายเลยนะเว้ย
หมายถึงมีอะไร
ไอ้นั่นเนี่ย
เกรดห้าเหรอ
เปล่า
ไม่ใช่
เปล่าไอตัวไอตัวปูบอร์ดอะ <laughs> ลงมาอีกใบเกมเลยนะเว้ย
อีกา
อ๋อใส่
ไม่หมดกบ
มีสบายก็เลิกเล่นนะ
ไอเชี่ยเดี๋ยวนะเกมแม่งจะพลิกกันอย่างนี้เลยเหรอวะไอสัตว์รับไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยดีไหมคอนเทนต์ ปล่อยหลุดได้แดมเดียวเลยอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดแวนการ์ดสกิล
ปล่อยหลุดไม่ได้เกมมีสองใบไม่ใช่เหรอเข้า turn จั่วก็จบเหมือนกัน
คาร์บาร์โซบาร์
เออ
เออ
อ้าวเฮียกูแพ้ขี้เลยวะ
ใช่ไง
ฟอร์ดเพิ่ม เบนก้ามก่อน
แต่ก็
ไหนแดม
อ้าวไอสัตว์น้ำตาไหล
คนนี้
ร้องไห้เลยเฮียอยู่ๆก็แพ้
บาร์ จั่วสอง หนึ่งใบเข้าหนึ่งใบเข้าโซ อ่ายี่สิบเอ็ดแวนการ์ด
อืมยี่สิบเอ็ดแล้ววะเฮ้ยยี่สิบสองได้นี่หว่า
อยู่ดีอยู่ดีไม่ปล่อยละ
แวนกำหมัด
อยู่ดีๆก็ปล่อยไม่ได้ถ้าอย่างนั้น
สี่ห้าหกแล้วเจ็ดเหรออ๋อแปดแปดเก้าหมื่นสาม
ขอโทษขอโทษนับไปเลยแล้วกันอ่ะ
ไปละ
นับเอาใหม่
นับเลยนับเลยอ่ะ
เก้าหมื่นสาม
โอ้การมันติดนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสามไงถูกแล้ว
อ่าเก้าสามอ่ะ
เก้าสามตู้ม
หกหมื่น
ตู้
เดี๋ยวเธอไปหาซองใส่ละ
เจ็ดหมื่นสอง
เฮ้ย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 
เฮ้ย มีด้วยเหรอนึกว่าแบบมีนึกว่าจะแบบ
มันไม่มีไง
นึกว่าเห็นมือแบบน้อยๆก็คิดว่าเอ้ยน่าจะกล่าวเท่าไหร่นะเจ็ดสองอ่ามามา
เจ็ดหมื่นสอง
ยัง
ปล่อยไม่ได้ด้วยปล่อยตายนี่
เจ็ดหมื่นสอง แปดหมื่นสองแปดหมื่นเจ็ด
ไม่ตายนะคีเดียวเอง
ไม่กองเขามีสอง
เด็กเอา
เหลือแค่
ใบถ้า
อ๋อ
นี้เข้า turn จั่วแล้วจบเลย
โดนหนึ่ง dam เข้า turn โจจบเลย
อ๋อ
คิดเลขใหม่แป๊บเจ็ดหมื่นสอง แปดหมื่นสองเก้าหมื่นสองเก้าหมื่นเจ็ดได้เดียว
อ้าว ได้คอนเทนต์ด้วย
คอนเทนต์ซะอย่างนั้น
ได้เดียวเท่านั้น
กลัวเข้าอ่ะ กูมีลางสังหรณ์
ทิกเกอร์หมดแล้วมั้ง
อ้าว
เฮ้ย อู้
อุ้ยเสียววูบไอสัตว์
อุ้ย อ่ะอีกใบมันก็ต้องแห่
สองหมื่นเป็นการแบบน่ารัก
no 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 เราไม่ vanguard
อ๋อไม่แวนด้วย
แต่ต้องเป็นเหรียญ
อ๋อใช่เขาไม่มีมือไม่มีอะไรแล้ว
ที่ถ่ายวะ
เทิร์นหน้ากูต้องชนะ
ยี่สิบ มีเวียนแล้วกัน
วิเวีย
ผ่านไปเถอะ
Final turn
จี
final ตัวเองด้วยนะ
ปิดไม่ได้คือบรรลัยนะ
ใช่ ไม่แต่เขาเสร็จไปได้สักตัวไว้มีลุ้น
อืมแต่มีเท่าไหร่กี่ dam สี่
มีสี่
ว่าแพ้
เฮ้ยตัวพลิกเกมว่ะ
พลิกอะไรของมึงข้อเท้าพลิกกัน
เอาแวนวิ่งไม่ได้แล้วด้วย
ถ้าสมมุติแบบเพชรเพชรปล่อยแล้วได้ดอยเนี่ยเพชรก็ตายเหมือนกันนะ
สิบเจ็ด
ใช่ไง
เฮ้ยแต่น่าจะหมดแล้วว่าวะเออน่าจะหมดแล้วแหละ
คิดว่าทิกก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
ใช่เพชรเพชรน่าจะหมด
ลืมไปเอาแวนตีไม่ได้
เอ้ย
อ่า
สิบเก้า
แห่แบบปอแปะเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
สิบเก้าเท่าไหร่นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ไอ้นี่มันตีสิบสามนี่ว่าไล่จากน้อยไปมากดีกว่าสิบสาม
ปล่อยก่อนเลย
สิบเก้าสิบสาม
ไม่ได้เด็กเอา
ไม่ไม่ไม่เขาปล่อยไม่ได้แล้วเหลือสองใบ
ใช่เด็กเอา ห้ามปล่อยเช่นกัน
ปล่อยได้ อ๋อปล่อยไม่ได้
สถานการณ์เดียวกันเลย
อ้าวเหรอหวาย
แป๊บนะกำลังคิดอยู่ อันนี้เท่าไหร่นะสิบสามสิบเก้าสิบเก้าสิบสี่ป่ะ
สิบสาม ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวไล่ให้สิบสามสิบสี่สิบเจ็ดสิบเก้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปอแปะทุกดอก
สามสี่เจ็ดเก้า
พอไหมล่ะ
ข้างละห้าพันทั้งหมดเลยป่ะ
ไม่บางครั้งบางครั้งขอหมื่นไอเนี่ยขอหมื่น
ใช่
ห้าพันห้าพันห้าพันกูจะบอกมันทำไมวะเฮียหลอกให้หลอกให้แม่งหัวปั่นแม่งสักกระจก
ห้าพันสามใบกับหมื่นหนึ่งใบอ่ะ
ไม่ทัน
สิบสี่
สามใบเอาแม่งมีวะ
ได้หมื่น
สิบเจ็ด
<laughs> มันถึงนี่มันมีแล้วแหละ
แพ้ไอ้เหี้ย สิบเก้า
พีจี
เย้ จบ turn เข้า turn จั่วจบเลิก
อ่ะยอมตายเองดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
อ่ะก็ได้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 
ให้เป็นพิธีตีตรองหน่อย
ให้เป็นพิธีด้วยเออ
อ่ะก็ได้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  แพ้ละเหี้ยฆ่าแม่งไม่ตายแต่ตี
เขาไม่มีมือเพชรตี
แวนห้ามตี
อ่ะปาตูดไปเลยเฮ้ย
อะไรก็ตายแล้ว
no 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 no
อะไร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 เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ลืม ลืม ลืม
อยู่ดีกั้นใจตาย
เท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดอ่านแวนไปเลย
ตาย
ดอด้วย
รอด้วย
เด็กมาหลักตอนท้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้อย่างนี้เหรอวะไอ้สัตว์รับไม่ได้
แพ้เขาเปิดท็อปแปด
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยช็อตนี้ได้เหรอ
มีสิ่งดีด้วย
ช็อตนี้ได้
เอ้ยอันนี้ต้องลงว่ะพูดจริง
อันนี้ช็อตนี้ได้อันนี้ช็อตนี้ได้
ๆอันนี้อันนี้ต้องเอาลงสัตว์ห้ามลบ ช็อตนี้ดีจริง
จริงๆช็อตอะเกียร์สามเมื่อกี้จริงๆไม่ต้องตีเสร็จก็ได้เหรอวะแห่ตีไปเลยเหลือใบเดียวก็ก็ได้เหมือนกันเนาะ
มาถึงไอ้ตอนไหน
ตอนที่มันเหลือข้างนั้นอะพี่มองว่าถ้าตีไปยังไงเขาก็ต้องบังคับการ์ดตัวเองอะ ไม่ก็ต้องบังคับเสพอยู่แล้วปะ
อี ไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ
คิดว่าอย่างนั้นนะ
จังหวะไหน
จังหวะที่สามแล้วจอร์จมันเหลือเท่าไหร่สองสองใบใช่ปะ
อืมใช่
มั้ง
ที่มันเหลือสองเกียร์สองตัวเนี้ย
ตีแวนก็ได้ให้เขาเสร็จ
ถ้าตีมองมองว่าตีแวนแล้วยังไงเขาก็บังคับเสพสองใบมาแทนมันน่าจะคุ้มกว่าแทนที่จะแบบตีตัวเดียว
เพชรน่าจะไม่ทันดูกอง
อ๋อ
น่าจะไม่ทันดูกองนี้
ไม่
ไม่เพชรเพชรดูแต่
กลัวว่าในมือมันจะมีการ์ดใช่ป่ะยัง
เพชรดูแต่แดมไงถ้าถ้ากลัวว่าแบบถ้าตีตีให้เขาได้แดมแล้วเขาแบบได้ลำแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าได้เขามีแดมเล่นอ่ะเพชรก็เลยแบบว่าไม่ตี
มัวแต่ดูแดม มัวแต่ดูแดมกับมืออยู่ไงไม่ดูกอง
ชั่วโมงเมื่อกี้ไม่ดูไม่ดูอะไร
เพชรดูแดมไงถ้าเขาได้แดมแล้วเขายีตัวนั้นอ่ะแล้วถ้าเขากดบาร์ได้อ่ะเพชรก็จะลำบากเพชรจะพีจีไม่ได้เพชรก็เลยไม่ตี
โดนตีห้ามเดนนิวไง
ก็เลยแบบ แซะลูกแซะเพื่อนเขาไปไหน
เลยเลยไม่ยอมให้แดม
จริงๆจะบอกว่าช่วงต้นเกม ลงผ่านเขาไม่ตีดีกว่า ดูแล้วปลอดภัยชีวิตกูมากกว่า
โอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวต้องไปละ
เฮ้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 